ของเก่าอ่ะ
ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บ้านไม้ชายน้ำปากช่องนะครับ นครราชสีมา นี่ที่นี่ก็จะเป็นร้านอาหารชื่อดัง แล้วก็มีสะสมของเก่าเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วย มีหลายอย่าง ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวกของสะสม มีทั้งหุ่น อันนี้ก็เป็นเมืองโบราณ เมืองจำลองนะครับ อันนี้ก็เป็นเมืองรถไฟ เด็กๆมานี่ชื่นชอบแน่นอนขนาดผู้ใหญ่ยังชอบเลย อันนี้ก็จะลงไปทางร้านอาหารด้านล่างนะครับ ของเก่ามีเยอะแยะมากมาย ขนาด ตุ๊กตาหุ่นผู้พันแซนเดอร์ยังมีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปในส่วนของร้านอาหารนะครับ ของเก่ามีสะสมมา ร้านเปิดมา 20 กว่าปี ที่นี่ก็คงจะสะสมของเก่ามามากกว่านี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอาหารกันนะครับ